สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะมาบำรุงต้นพริกที่ต้นส้มๆนะคะ ถ้าเกิดลำต้นแข็งแรงเนี่ยค่ะ อย่าเพิ่งตัดทิ้งนะคะ ปล่อยทิ้งระยะหนึ่งก่อน แล้วก็รดน้ำไปเรื่อยๆนะคะ เขาก็จะแตกยอดแตกใบออกมาแบบนี้เลย เราไม่ต้องปลูกใหม่นะคะ ก็ติดดอกติดผลให้เราเก็บกิน ถ้าเกิดเราบำรุงดีๆ เราก็จะไปบำรุงกันเลยค่ะ เราก็เตรียมน้ำไว้นะคะ 10 ลิตรค่ะ ยายปังก็จะใช้กาแฟคั่วบดละเอียดนะคะ ส่วนกาแฟที่เอามาใช้นี้เป็นกาแฟที่หมดอายุนะคะ ส่วนกาแฟนะคะ ถ้าเกิดเราเปิดถุงหรือเปิดฝาทิ้งไว้นะคะ จะจับเป็นก้อนแข็ง เราอย่าทิ้งนะคะ เราเอามาทำเป็นปุ๋ยได้เลยค่ะ ยายปังก็จะใช้น้ำยาล้างจานนะคะ ป้องกันพวกเพลี้ยหนอนแมลงต่างๆ ก็จะมีนมรสจืด จะเป็นนมหมดอายุก็ได้หรือไม่หมดอายุก็ได้ค่ะ เราก็จะใช้กาแฟที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ เขาจะเป็นก้อนแบบนี้เลยนะคะ แข็งๆแบบนี้เลยค่ะ เราก็เอามาละลายน้ำก่อนเลย ให้เขาละลายให้ดีนะคะ ก่อนที่เราจะไปรดกับพืชผักของเราเนี่ยค่ะ ในกาแฟเขาจะมีไนโตรเจน มีฟอสฟอรัส มีโพแทสเซียม มีธาตุอาหารอีกมากมายเลย บำรุงดินทำให้ดินของเราร่วนซุย ทำให้พืชผักของเราใบเขียวใบงามโตไวแข็งแรง ต่อมาเราก็จะใช้นมรสจืด ใส่ลงไป 3 ช้อนโต๊ะ นมของเราก็จะมีแคลเซียม มีธาตุอาหารมากมาย เราก็จะใช้น้ำยาล้างจานนะคะ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ยายปังก็จะเอาใส่ลงไป 1 ช้อนโต๊ะ ป้องกันพวกแมลงหนอนเพลี้ย เป็นสารจับใบด้วย เราก็คนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันให้ดี เราจะไปฉีดพ่นก็ได้นะคะ หรือจะเทราดรดก็ได้ค่ะ เราจะไปฉีดพ่นทางใบนะคะ ป้องกันพวกแมลงหนอนเพลี้ย ใช้ได้กับพืชผักทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ผลใช้ได้หมดเลยค่ะ วันนี้นะคะยายปังก็จะมาบำรุงต้นพริกค่ะ ต้นพริกต้นนี้นะคะ ในกระถางนะคะ ต้นเขาก็โทรมแล้วนะคะยายปังก็ปล่อยทิ้งไว้แต่ก็รดน้ำทุกวันเนาะเขาก็แตกยอดแตกใบออกมาแบบนี้เลย กิ่งไหนที่โทรมหรือแห้งตายไปนะคะยายปังก็จะตัดออก เราก็ได้ต้นพริกของเราเหมือนกับที่เราปลูกใหม่เลยค่ะ ถ้าเกิดเราบำรุงดีๆนะคะ ลำต้นแข็งแรงอยู่เนี่ยค่ะ ก็ติดดอกติดผลให้เราเก็บกินเรื่อยๆเหมือนกัน เราก็จะใช้เทราดรดเลยนะคะ บำรุงดินทำให้ดินร่วนซุย ป้องกันพวกแมลงในดินด้วยค่ะ
ทำให้พืชผักของเราแข็งแรง ใบเขียวใบงาม
พริกของเรานะคะ ถ้าเราปลูกไว้นานๆนะคะ ใช้บำรุงเอาไว้เลย พริกที่ต้นส้มนะคะ เราก็จะเทราดรดแบบนี้เลยค่ะ ใบเหลืองใบหยิกใบงอใช้รดได้หมด เราจะใช้บำรุงอาทิตย์ละ1 ครั้ง ถ้าเกิดพริกเราเป็นเพี้ยหรือพืชผักชนิดอื่นเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดเป็นเพี้ยเนี่ยค่ะ แมลงต่างๆเนาะ เราก็จะใช้ฉีดพ่นแล้วบำรุงไปพร้อมกันเลยค่ะ เราก็จะฉีดพ่นนะคะ สัปดาห์ละ2 หรือ 3 ครั้งก็ได้ค่ะ บำรุงพืชผักสวนครัวบำรุงง่ายๆนะคะ ลองไปใช้ดูค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ใช้ฉีดพ่นรดกับพืชผักของเราได้ทุกชนิดเลย คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทองปานปลูกผัก ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมค่ะ